โอ้ย
ใน
เป็นความเจริญนี่หว่า
นะ ยัง
เอาตัวเองถูกเรา
ได้เบรกแล้วแพ็ค ได้แล้วเหรอ โอ้อย่างเงี้ยสวัสดีครับ ช่างกำลังเซตระบบอยู่ น้ำมันก็ไล่แล้วครับไล่น้ำมันแล้ว ไล่ลมไล่ลม ยางก็เบิกใหม่4 เส้นเลยฮะ โอ้บันไดเนาะสีหวานแหววจะนับเลย <laughs> บันไดสีชมพู เอ๊
มาได้แต่บัดนี้นะ
จะเนเนาะ
นี่ไอ้เปี้ย
นี่
นี่กูจะไอ้นอกโจเลย ไอ้เปี้ย
มุนพาวเวอร์ได้แล้วเหรอ
ได้หมดแล้ว
มาละนะ บัดนี้เราหลัง อีจางเราเลย
เอ๊ นี่ ไม่รู้จะได้ทดสอบหรือเปล่าเย็นแล้ว เสร็จระบบไล่ น้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยช่างกำลังเดินสายไฟเยอะ นี่ ในคอเลยอยู่ฮะ
ไอ้ตัวไม่ใช่ป่ะ
กำลังบัดกีสายไฟอยู่ ช่างไฟไม่รู้ไปไหน ไปหานมกินแล้วช่างไฟกินนม ข้างๆนี่ก็มีสติ๊กเกอร์ ถอนแสงครับ 3M เนี่ย รอบรถเลย ไปข้างล่างมีน่าจะมี หาดูก่อน อยู่ข้างหลังอ่ะ ไปใต้ท้องรถ
ก้อน
เดี๋ยวจะ เอาไอ้ที่ปิดเกียร์มาปิดเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ครับ พ่นสีอยู่
หมดแล้วทำหมดแล้ว
ไอ้แพ็ค อาจจะนุ่งรองน้ำ นี่แพ็ค ไอ้นี่
แต่เด็ดสตาร์ทนี่
แบตไม่มี
เอ็นกระตุก
ว่าเข็นกระตุกไปท่า
มีรถเบิ้ลด้วย
น้องตีเลยจ้ะ
ที่อะไรก็ได้คนมีเบิ้ลอ่ะ
เลยนี่นะ
ฝามันเอาไปทำสีอยู่ครับ
เบิ้ลตัว มันจะได้ไหม
ฝาครอบเอาไปทำสีอยู่
ใส่ได้ใส่ข้างใน
เดี๋ยวเบิ้ลน็อตหน่อย ไอ้พวกเครื่องพวกอะไรเนี่ยเราจะเบิ้ลน็อตทุกตัวเลย ได้เลย แป๊บโอ้โห เหลี่ยมตามากเลย ก็นี่ฮะ ไฟทงไฟท้ายเรียบร้อยครับ นี่ครับเบอร์ ติดต่อครับ เบอร์นี้ เบอร์สีแดงเนี่ย โทรมาติดเลย ติ๊กเกอร์มี2ตัวครับ ข้างหลังก็เดี๋ยวเอามาแปะครับนี่ติ๊กเกอร์ตรงนี้ แน่นใหญ่แพ็กเดินวน3รอบเลยเนี่ย
ฮะเบิ้ลเนาะ
นี่ครับ
อาจารย์ดูก่อนต้นรถครับ
ธง แล้วก็ นี่
ได้ยังไม่ได้เดี๋ยว
มิชลิน
ใส่ท่อก่อน
เอาเป็นไงเนี่ยตา
เดี๋ยวดูก่อน
เป๊ะ
ไปเดี๋ยว
เป๊ะ
เออนั่นแหละนาย ตัวเลย น้ำรถ เอานอนปุ๊บนอนเชื่อม เอาเลย นั่นเก็บมานั่นเลย เกี่ยวงาม ที่กลางเห็นไหม
โอ้นี่ซื้อไอ้แท่นเจาะมาใหม่ครับ ช่างพ่นสี ยืนเจาะเลย
เดี๋ยวหาท่อมาให้
หมอหายอ่ะ
ฮะ มาได้ดิ นี่เลย
โอ้คันนี้ได้ไอ้พวกระแนงข้างแล้วนี่ นี่ เล็กฉากครับ
นี่
อาแจม มาทรูหมดเลย
นี่ตัวพัก
เอา เมื่อจำทะเชื่อมได้
ฝีมือครั้ง
เอาดูทะลุไหม เละจึง
อันนี้จำมือกันเงียบบอล
เชี่ย อาแจมไม่กล้าทะลุเด้อ
โอ้โห
โอ
วิลกู้สุดยอดมากเลย
เออเหรอเชื่อมมาค้างอ่ะมาค้างนูอ่ะ
วิลกูสุดยอดมาก เหี้ยจับปัดคอแม่ง
อ่ะนี่ครับก็ ช่างกำลังเซตระบบติดพวกของตรงของแต่ง ไฟสายกันช่างก็เลยสายไฟครับ น่าจะ เดี๋ยว น่าจะได้ทดสอบ เย็นๆหรือไม่ก็พรุ่งนี้ฮะ ก็ เย็นแล้วครับน่าจะ อยู่ไม่ทันนะ น่าจะพรุ่งนี้แหละ ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณนี้ครับ รีวิวให้ดูครับสวยงามครับผม ของแต่งไฟก็แจ่มเลยฮะสี เขียว คันนี้เป็นเขียวม่วงแล้วก็มีจุดชมพูเป็นลายดอกครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ฝาก FC กดติดตามช่างต้นด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ